สองถุงอ่ะ ยัง ยัง ยัง
เอายำสองห่อนะ
ค่ะ ค่ะ คิวยาวหน่อยนะ แป๊บเดียว แป๊บเดียว
ใส่เผ็ดๆ เท่านั้น
ค่ะ
ขายดี
เดี๋ยวมาเอาก็ได้
ค่ะ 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 แยกน้ำจิ้มเนาะ
ใส่ไปเลยนะ ใส่ไปเลยก็ได้ครับนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนตกงาน ใช่ไหม บอกว่าเดินแตะฝุ่น ไหว้พระขอพรหน่อย ให้อยู่ดีมีสุข สวย ขึ้นได้ อยากข้ามไปประเทศลาวแต่ไม่มีพาสปอร์ต ถ้าไม่มีพาสปอร์ตจะไปได้ไหมอ่ะ ของเราพาสปอร์ตเราหมดอายุ
อันนั้นใช่ตึกรูปดอกงิ้วไหม มันเหมือนดอกงิ้วไหม
มั้ง
เนี่ย ตึกนั้นน่ะ
คนตกงาน
กระเป๋าไปแล้วยังจะให้มาถืออีก
คนใช้ ตกงานแล้วต้องเป็นคนใช้
มีหลบรถ
มีทั้งภาษาจีน ภาษาไทย นี่ไงเขาเขียนชื่อ แล้วก็นามสกุล ติดเอาไว้อะ เต็มไปหมดเลย โอ้ ฝากไว้กับพระธาตุ ฝากชื่อเสียงเอาไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะได้มีชื่อเสียง ก้องลั่นฟ้า อ้าว ฟ้าไม่เอารองเท้าเรามา เราต้องซื้อรองเท้าอีกแน่ๆเลย ใช่ไหม
เขาบอกว่า
ซื้อบัตร งามขนาด โอ้ ขึ้นข้างบนไหมอะป๊า
ไปทางขวาสิ
เดี๋ยว มีถุงเท้าด้วย
เดี๋ยวรอคนน้อยๆก่อน
ทางเข้า ไม่ต้องรอหรอก สูงมากเลย
พ่อบอกไม่ต้องใช้แมส
ใช่ หลวงตาก็บอกว่าไม่ต้องใช้หรอกหลวงพ่อก็บอกไม่ โอ้ my god ก้าวขาไม่ออกเลย <laughs> โหก้าวขาไม่ออกเลยนะเนี่ย เขายังเดินได้เราก็เดินได้ไม่ต้องมองดีกว่าถ้างั้น ซากุระ ซากุระอุไร ไม่เหมือนเทศกาลปีใหม่ถ้าเทศกาลเนี่ยจะคนเยอะมากโอ้ สูงมากเลย เห็นพระธาตุด้วย นี่ขึ้นไปไหว้พระ คนเยอะมากเลย
ได้ออกมาได้
อ๋อวิวสวยสวย เห็น
เอาตรงนี้ก่อน เดี๋ยวลงเลย
ไปไหนแล้วอะ
นี่มาดิเอา
ตะกี้เรียกว่าบีบีอยู่
น้ำตองก็ยัง
ตรงนี้ก็วิวก็สวยดี
ยังบอกก็อยู่ในสกา
เป็นตากล้อง
เดี๋ยวแล้วเช้าก็กลับบ้าน
1 2 3
พระธาตุผาเงา
ซึ่งแต่ละชั้นจะแสดงดังนี้ ชั้นที่ 1 จะแสดงนิทรรศการวิถีชีวิตและภูมิปัญญาของชุมชนในท้องถิ่น เช่น โมยา การทำนา การประมง การทำไร่ กาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรม
เนี่ย ตรงนี้ไงที่เขาขุดเจอ
ราชชนนีพันปีหลวงพร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ที่ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงบำเพ็ญพระราชกุศลณวัดพระธาตุผาเงาเพื่อเป็นอนุสรณ์สืบไป และเพื่อร่วมสมโภชเมืองเชียงรายครบ 750 ปี
ถ่ายเป็นคลิปเด้อ
ไฟอยู่บนนะต้องถ้าไม่มีต้นก็บนตู้ไฟ
ครับ
ธาตุเก่า